สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนบัตรคนจนพฤษภาคม หกสี่ อัปเดตเยียวยารอบสาม เดือนนี้เหลือห้าเด้งรวมเงิน สองพันห้าร้อยสามสิบ บาท ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมมีตารางบัตรคนจนสำหรับเดือนพฤษภาคม หกสี่ มาฝากท่านผู้ชมอีกนะครับเพราะว่าตามตารางของเดือนนี้นะครับได้มีการเพิ่มวันโอนเงินสำหรับกลุ่มบัตรคนจนเพิ่มขึ้นมานะครับนี่นะครับตารางเงินเข้าบัตรคนจนเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเดือนนี้นะครับวันที่หนึ่ง ห้าร้อย บาท พวกค่าโดยสารรถประจำทาง รถบขส ค่ารถไฟนี้นะครับผ่านมาแล้วแล้ววันที่หนึ่งก็ยังได้ สี่สิบห้า บาท สาม เดือนส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี นี่ก็ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีวันที่หนึ่งวงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสองร้อยกับสามร้อย บาทก็ผ่านมาแล้วส่วนสิทธิ์ที่ยังเหลืออยู่ของเดือนนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับสิทธิ์นี้จะได้รับจำนวนหนึ่งร้อย บาทก็คือค่าน้ำประปาฟรีหนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละหนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด ก็คือถ้าท่านจะได้สิทธิ์ของเดือนนี้นะครับหมายความว่าบิลของเดือนเมษายนท่านต้องไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับบางท่านงงว่าเอ๊ะทำไมบางเดือนได้บางเดือนไม่ได้ก็เพราะว่าบางเดือนท่านใช้เกินหนึ่งร้อยบาทท่านก็จะอดนั่นเองนะครับสิทธิ์ที่ท่านจะได้ในแต่ละเดือนก็คือผลของการใช้น้ำของเดือนที่แล้วนะครับถ้าเดือนที่แล้วท่านใช้เข้าเงื่อนไขเดือนนี้ท่านก็จะได้รับแล้วถ้าท่านเดือนนี้ใช้ไม่เข้าเงื่อนไขเดือนหน้าท่านก็อดอย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกสิทธิ์หนึ่งก็คือวันที่สิบแปดเช่นเดียวกันนะครับจำนวนเงินก็คือสองร้อยสามสิบบาทเป็นค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละสองร้อยสามสิบบาทและได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่สิบแปดของเดือนนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับก็คือเดือนที่แล้วท่านต้องใช้ไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทแล้วก็พอบิลมาท่านก็จ่ายค่าไฟไปแล้วก็พอถึงวันที่สิบแปดพฤษภานะครับเขาก็จะโอนเงินกลับเข้าบัตรมาให้นะครับถ้าเดือนที่แล้วท่านใช้ไฟเกินสองร้อยสามสิบบาทเดือนนี้เงินก็จะไม่เข้าแล้วถ้าเดือนนี้ท่านใช้ไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทเดือนหน้าวันที่สิบแปดมิถุนายนท่านก็จะได้รับเงิน สรุปง่ายๆนะครับเดือนไหนท่านเข้าเงื่อนไขหรือไม่เข้าเงื่อนไขนะครับผลของการใช้น้ำใช้ไฟของเดือนนั้นๆก็จะไปมีผลว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ในเดือนต่อไปนะครับหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมบางเดือนได้ทำไมบางเดือนไม่ได้ทำไมบางเดือนท่านใช้น้ำไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทหรือใช้ไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบบาททำไมท่านไม่ได้ที่ท่านไม่ได้สิทธิ์เพราะว่าเดือนที่แล้วท่านไม่เข้าเงื่อนไขนั่นเองนะครับทั้งสองสิทธิ์นี้นะครับสามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะครับแล้วนี่ก็คือสิทธิ์ที่สามหรือเด้งที่สามนะครับที่ยังเหลืออยู่ของเดือนนี้ก็คือ จะได้รับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจำนวนเงินก็คือ หนึ่งพัน บาทเรียกได้ว่างวดแรกนะครับเป็นเงินของมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เดือนเมษายนก็คือการระบาดรอบที่สามนะครับ โครงการเราชนะสามารถนำบัตรคนจนไปรูดซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเดิม และยังขยายให้สามารถนำไปซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งและมาตรการเราชนะได้ด้วยสำหรับผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปีหรือผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเท่ากันเลยก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อสัปดาห์นะครับจะไม่มีการแยกว่าท่านรายได้เท่าไหร่นะครับทั้งสองกลุ่มนี้คือได้เท่ากันเงินก้อนนี้นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ต้องเอาบัตรไปใช้สถานเดียวนะครับแล้วสิทธิที่สี่หรือเด้งที่สี่นะครับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมโดยประมาณนะครับจำนวนเงินที่จะได้รับก็คือสองร้อยบาทผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุสิบแปดปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับแปดร้อยบาทต่อเดือนทุกวันที่สิบของเดือน รวมก็จะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนโดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ยี่สิบสองของเดือนโดยมาตรการนี้จะมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ในส่วนของผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแม้ไม่มีบัตรคนจนก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกันแล้วก็มาถึงเด้งสุดท้ายนะครับจะได้รับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมจะได้รับจำนวน หนึ่งพัน บาทก็คือเงินเราชนะงวดที่สองซึ่งเป็นงวดสุดท้ายนะครับเป็นเงินจากมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เดือนเมษายนก็คือการระบาดรอบสามนะครับเงินนี้ก็เช่นกันนะครับก็คือท่านต้องใช้บัตรคนจนไปรูดซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็กลุ่มบัตรคนจนนะครับทั้งสองกลุ่มได้เงินเท่ากันเลยก็คือจะได้ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อสัปดาห์ นี่ก็คือสิทธิ์ห้าสิทธิ์นะครับหรือห้าเด้งที่ท่านเหลืออยู่นะครับที่จะได้รับในเดือนพฤษภาคมนี้ของทุกท่านที่ถือบัตรคนจนอยู่นะครับเรียกได้ว่าห้าสิทธิ์นี้ถ้าเทียบกับทุกเดือนที่ผ่านๆมาถือว่าเยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านที่ถือบัตรคนจนอยู่นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ